เมื่อวานนี้ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ คุณอนุทินเนี่ยเดินทางคือทั้งไปส่ง ศพ
ครับ
ให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย คือญาติโผล่เข้ากอดคุณอนุทินแล้วร้องไห้เลยเมื่อวานเนี้ยนะคะ
คือคุณอนุทินก็เป็นหัวหน้าคุณชาดาอีกทีหนึ่งนะครับเขาเหมือนครอบครัวเดียวกัน
นะคะ ใช่ คือเนี่ยค่ะแบบญาติของผู้สูญเสียเนี่ยคือโผล่เข้ากอดคุณอนุทินแล้วร้องไห้เลย
ใช่คือตอนนี้ใครเป็นหลักให้มันคือกำลังใจทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะนะแล้วคุณอนุทินจากนั้นก็คือไปรับฟังการชันสูตรและพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่เสียชีวิตจากเหตุดังกล่าว สรุปยอดก็คือยัง 23 นะคะ เป็นเด็กๆเนี่ย
ครับ
20 แล้วก็คุณครูอีก
แล้วก็คุณครู
3 นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณอนุทินขึ้นไปชั้น 3 ค่ะ ไปฟังรายงานจากเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์แล้วก็เนี่ยค่ะไปหาญาติไปให้กำลังใจนะคะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวตั้งแถวร่วมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ วางแผนตั้งขบวนรถลำเลียงผู้เสียชีวิตทั้ง 23 รายที่เมื่อวานนี้ก็คือยืนยันตัวตนอัตลักษณ์อะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ
สำเร็จแล้วครับ
จะส่งกลับไปภูมิลำเนาที่อุทัยธานีเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา โดยขบวน
เมื่อวานรถก็ส่งนะฮะพอมาผ่านหน้าอนุสรณ์สถานก็หยุดเพื่อจะเชิญดวงวิญญาณ
เนี่ย หยุด ใช่ค่ะ
แล้วก็เคลื่อนกันไปจนถึงอุทัยธานี
เนี่ยคุณอนุทินรอส่งทุกคนกลับบ้านเลยนะคะ
หน้าแกเศร้าหมองมากครับ
แล้วก็
แกอยู่กับคนที่สูญเสียนะฮะ
พี่แล้วตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะเมื่อวานเนี้ยทางคนทั่วไปอะเอานมโอ้พอเห็นนมแล้วน้ำตาร่วงเลยอะค่ะคือตรงนั้นมีเด็กๆอะเนาะ
เอานมเนาะ ดอกไม้นม ครับ ครับ
เอานมเอาขนมอะไรที่แบบเป็นของกินเด็กอะไปวางแสดงความอาลัยตรงนั้นน่ะนะคะ ใช้รถแบ่งเป็น5ชุดชุดละ10คันนะคะแล้วก็มีรถสำหรับญาติด้วย นี่ค่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยนมเต็มเลย
มีนมไปให้เด็กๆด้วย
ครับ
ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ชื่อพี่โต้งรถตู้อุทัยเนี่ยแกโพสต์เลยบอกว่าญาติเมื่อวันก่อนสิญาติคนไหนที่แบบ พะวักพะวงติดต่อไม่ได้ว่าเอ๊ะจะใช่ลูกหลานเราไหมเนี่ยแกวิ่งพาขึ้นมาที่กรุงเทพฟรีเลยนี่คือความน่ารัก
ครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้อยู่ที่
ลานสัก
อำเภอลานสักซึ่งก็ไม่ใช่อำเภอร่ำรวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันครอบครัวที่สูญเสียเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวมีฐานะนะครับเพราะฉะนั้นรถราที่จะมากรุงเทพมันก็ไม่ง่ายเราก็ได้เห็นน้ำใจกันในครั้งนี้
เนาะ
ชัดเจนมากน่าชื่นใจมากครับ
ในความเศร้าเนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งดีๆพอที่จะชโลมจิตใจเราได้นะคะ
ครับ
คุณอนุทินหลังจากประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยก็บอกว่านิติเวชพิสูจน์อัตลักษณ์ 23 ร่างแล้วส่งกลับคืนเรียบร้อยแล้วผู้ว่าคณะครูอาจารย์ในโรงเรียนแล้วก็ในชาดาไทเศษเนี่ยรอต้อนรับจัดพิธีบำเพ็ญกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยจะจัดงานภายในโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามนะคะสวด6วันค่ะงานใน6วันสวด5วันแล้วก็พิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่6ของการจัดงานนะคะส่วนการช่วยเหลือหลังจากนี้เนี่ยจะได้เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด